สวัสดีครับทุกคนฮะเราอยู่กันที่สหการประมูลนะครับที่นี่คือแหล่งประมูลรถที่แรกและแหล่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับผมเราอยู่กับอิกคิงและอาร์ตนะครับเหตุผลที่ผมมาที่นี่ในวันนี้นะครับเพราะว่าผมเจอเพจสหการประมูลรถใน Facebook นะครับแล้วค่อนข้างสนใจและอยากมาดูกับตาตัวเองว่าการประมูลรถเป็นยังไงและมีคำถามในใจครับผมว่ารถที่นี่ราคาถูกและแพงที่สุดเท่าไหร่คิดว่าเท่าไหร่ครับ
ผมว่าแพงสุดน่าจะมีถึงล้านแหละ
แล้วถูกสุด
ถูกสุดเหรอมอไซค์อะไรนี้ก็คง20,000หมื่นหมื่น
เลอะ
อันนี้ลุงมาประมูลใช่ไหมครับ
ครับถูกเห็นใน Facebook อะ อยากมาประมูลด้วยถูกสุดน่าจะประมาณ 10,000แพงสุดน่าจะ800,000
5,000 ถึง 7,000 แบบถูกสุดเลย แพงสุด 2 ล้านนะ
ซึ่งราคาในวันนี้นะครับผมอาจจะไปเฉลยช่วงท้ายๆนะครับผมตั้งใจว่าจะดูการประมูลของวันนี้ก่อนว่ามันมีอะไรบ้างมีรถอะไรบ้างราคายังไงบ้างเปิดเท่าไหร่จบเท่าไหร่นะครับ แล้วผมขอแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับนี่คือพี่วี่นะครับที่จะมาเดินกับเราในวันนี้เพราะเขาคือเพื่อนประมูลของเรานะฮะทุกคนนะเพื่อนประมูลคืออะไรครับผมขอให้ทุกคนเข้าใจนิดนึง
ครับผม โอเคครับเพื่อนประมูลก็คือสมมุติว่าถ้าลูกค้ามาแล้วไม่รู้จะปรึกษาใครนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถเรื่องการลงทะเบียนหรือเรื่องของการประมูลผมช่วยได้ครับยินดีให้บริการนะครับ
สำหรับมือใหม่ที่อยากจะมาเข้าการประมูลนะครับไม่รู้อะไรเลยสามารถเดินมาหาเพื่อนประมูลได้เลยนะครับผมทุกคนคิดว่ารถคันนี้ราคาเปิดอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
คือเอาจริงคันนี้เป็นรถสีที่คุ้นเคยมากๆ <laughs> คุ้นเคยเป็นอย่างดี ราคาเริ่มต้นเนี่ยรถสภาพเนี่ยคือเขาจะมีวงมาแล้วว่ามีตำหนิตรงไหนบ้างนะครับ ก็600,000
สำหรับ Civic คันนี้นะครับผมเป็นรถปี 2020 นะครับผมเราเรียกว่า Civic FC ครับราคาเปิดประมูลอยู่ที่ 520,000 บาทเท่านั้นเองครับ
600,000
อาจจะเกินราคาไปนิดนึงนะฮะผมขอถามพี่เลยครับรถคันนี้ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับอันนี้คือพี่ต้องทายนะครับ
ต้องทายเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเพราะว่าพี่เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอเคมาด้า2คันนี้นะครับเปิดน่าจะประมาณ 300,000 กว่าบาทครับ
เรามาดูเฉลยกันดีกว่าครับพี่เฉลยหน่อยครับผมไม่รู้ดูตรงไหน
อันนี้คือใบรายการที่เราติดอยู่หน้าเราอยู่แล้วนะครับคันนี้เป็น Mazda 2 ครับเครื่อง 1,300 Sport High Connect ด้วยนะครับตัวนี้รถปี 2017 ราคาเปิดอยู่ที่ 240,000 บาทเท่านั้นถูกป่ะครับ
โอ้โห
คิดว่าคันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
คันนี้ผมว่าน่าจะ3-4 แสน
มี3-4 แสนใช่เหรอครับพี่
300,000 <laughs> ถ้าลงหน่อยก็คง200,000
200,000
นะถ้า200,000
เฉลยเลยครับคันนี้นิสสันอัลเมร่าครับคันนี้เป็นรถปี 2012 นะครับ 10 ปีพอดีเนาะราคาเปิดอยู่แค่แสนเดียวเองครับ
แสนเดียว
แสนเดียวจริงๆหลักการของสหการประมูลเลยอยากให้มาดูเรื่องของการประมูลก่อนตัดสินใจก่อนดูราคาก่อนและที่สำคัญมีราคาในใจมาด้วยเพราะว่ารถที่นี่เราจะมีประมูลทุกอังคารพฤหัสเสาร์
และสำหรับคนที่บอกว่าพี่ผมไม่สะดวกมาดูเลยทำยังไงได้บ้างครับ
เรามีระบบออนไลน์ของเรานะครับออนไลน์ของเรานะครับก็สามารถอยู่บ้านประมูลออนไลน์แล้วจะประมูลออนไลน์เนี่ยไม่ใช่แค่สำนักงานใหญ่นะครับเราประมูลได้ทุกสาขาทั่วประเทศครับ
D-Max 4x4 คันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
4 4 16 16 16 ล้าน
ตัวนี้เป็น cab ครับ Open cab
เป็นแคป งั้นผมคิดว่าน่าจะประมาณ500,000ครับ
คันนี้ครับผมเป็น Isuzu D-Max นะครับ D-Max Space Cab เครื่อง 2,500 cc Highlander ยกสูงนะครับเป็นรถปี 2012 ราคาเปิดอยู่ที่ 250,000 บาทเท่านั้นครับ
500,000ครับ
ลดมาครึ่งหนึ่งเลยครับ
ครึ่งเลย
และตอนนี้นะครับเราอยู่กันตรงโซนมอเตอร์ไซค์โซนมอเตอร์ไซค์มีข้างหลังเยอะเลยนะฮะแต่ว่าเราพามาดูกันตัว top
ตัวท็อปของ Big Bike เลยครับ5คันรับรองว่าทุกคันราคาจับต้องได้
ไม่รู้ราคาต้นด้วยซ้ำเอาเป็นว่าคันนี้ผมขอเดาว่าขอเดานะขอเดา200,000
อันนี้แพงแพงจริง
อันนี้ถ้าเปรียบเป็นรถยนต์มันคือรุ่นอะไร
ยี่ห้ออะไรดีวะ
กูให้ BM
ล้านหนึ่ง เขาบอกว่าตัวท็อปนะ
ตัวท็อปของ Big Bike เลยครับ
ผมว่าน่าจะ700,000อ่ะอันนี้เดาว่า
Benelli ตัวนี้
มันเปรียบเหมือนอะไรครับถ้าเป็นรถยนต์
Benelli ของเขาก็มียี่ห้ออะไรมีใช่
เขามีใช่ไหม 800,000ถ้ากูเดาคันนู้นถูกกว่าตรงนี้อีก
600,000
3-4 แสน
500,000ครับ
800,000
เขาตีรวมท่อรวมอะไรมาด้วยไหม
หมดเลยครับขายสภาพนี้เลยครับ
ผมว่าน่าจะประมาณ6-7
ครับ
แสนผมว่าประมาณ
คันนี้600,000นะครับส่วนคันนี้
อยู่ขับอยู่ในเกม
ว่า ตัวนี้นี่
6-7 แสนเหมือนกัน
โอเค
6-7 แสนนะครับผมขอเฉลยจากพี่ตั้งแต่นู่นยันนี่เลยครับผม
Triumph ตัวนี้นะครับผมราคาเปิดประมูลนะครับอยู่ที่ประมาณ 200,000 ปลายประมาณ 270,000 280,000 200,000 กว่า
200,000 ราคาแรกมือหนึ่งของเขาเนี่ยเขาเท่าไหร่
ราคาแรกมือหนึ่งเนี่ยเขาอยู่ที่ 800,000 เนี่ยที่คุณบอก
กูเดาราคาแรกจาก 800,000เหลือประมาณ 300,000แล้วครับค่อนข้างราคาดีเลยนะ
แสน 600,000 นะเป็น CB 1000เราเรียก CB 1000 CB 1000เนี่ยเราเคยมีประมูลกันอยู่แล้วนะราคาก็ประมาณ 300,000 กว่าบาท Honda ไม่ต้องพูดถึงคือมีคนเล่นอยู่แล้ว Benelli ตัวนี้แสนกว่าบาทเองครับ
คันนี้100,000พี่ว่าเขาจะไปจบที่เท่าไหร่
จะจบเท่าไหร่ใช่ไหมจบประมาณ 200,000 กลางๆ
สู้กันอยู่นะ
ใช่ครับลูกค้าบิ๊กไบค์ค่อนข้างเยอะ แน่นอนลูกค้าบิ๊กไบค์ค่อนข้างเยอะถ้าชอบตัวนี้ก็ประมาณ 200,000 ปลายๆเหมือนกันใช่ครับ
แล้วคือของแต่งนี่คือก็
ของแต่งตามนี้เลยยึดมายังไงเราประมูลอย่างนั้น
เมื่อกี้พี่พูดคำว่ายึดคนดูอาจจะงงว่า
ยึด
มันยังไงพี่คำว่ายึดมาเนี่ย
รถส่วนใหญ่ที่อยู่ในสหการประมูลแล้วกันนะเป็นรถยึดก็คือว่ารถลูกค้าไม่ผ่อนจ่ายกับไฟแนนซ์แล้วไฟแนนซ์เอามาขายทอดตลาดด้วยวิธีการประมูลเพื่อเอาไปกบลบหนี้กับลูกค้าที่ค้างอยู่ ตัวนี้1,000 ซีซีตกอยู่ประมาณ 300,000 ถึงเกือบถึง 400,000
6-7 แสนเหมือนกัน
ถือว่าราคาดีกว่าที่คิดเยอะเลย
ถูกโอ้ย ราคาถูกกว่า
300,000นี่คือเปิดใช่ไหม
เปิดส่วนใหญ่ลูกค้าจะชอบประมาณ 650 ซีซีมากกว่ามันขับง่ายบิ๊กไบค์เราจะมีรอบประมูลนะครับก็ประมาณ200 คันต่อรอบประมูลมีทุกรุ่นทุกซีซีนะครับ200 up ขึ้นไปสำหรับบิ๊กไบค์จะมีเสาร์สุดท้ายของเดือนวันศุกร์เข้ามาดูได้เข้ามาสตาร์ทได้แต่ขับไม่ได้
วันไหนมีแบบมีพริตตี้อะไรมี
เดี๋ยวขอทาง พริตตี้ไม่มี
ส่วนตัวอยากมีไหมครับ
อยากมี
ผมขอถามก่อนเลยพี่อยู่ที่นี่มากี่ปีแล้ว
10 กว่าปีแล้วครับ
พี่เคยเห็นรถที่ประมูลจบราคาจบเลยนะครับถูกที่สุดเท่าไหร่ครับ
จริงๆ 50,000 บาทก็มีนะ
5,000 ถึง 7,000
20,000 หมื่นหมื่น
10,000
รถสภาพเก่านิดนึงปีเก่านิดนึงจริงๆแล้วอ่ะรถมันอยู่ในสภาพพร้อมขายเหมือนกัน50,000 บาทมีครับ
และแพงที่สุดในที่นี่แหละครับ
ก็ประมาณเกือบ2 ล้านครับ
2 ล้านนะ
มีคนเดาถูกนี่หว่า
ครับ
แล้วตอนแรกกูเดาต่ำสุด 5,000 5,000 ถึง
ครับ 50,000
7,000 คือคนโอนเขาลืมกดเลขศูนย์อีกตัวหนึ่ง
5,000
อ๋อ
ถ้า 5,000 เนี่ยมอไซค์มี มอไซค์ถูกสุดเนี่ย 5,000 เนี่ยมีเปิด 2-3 พันมี
เปิด 2-3 พันแต่จบประมาณ 5,000
ใช่แต่จบประมาณ 5,000 มี
แปลว่ามีคนสู้ไม้เดียวหรือเปล่าครับ
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นคำตอบของคำถามนะครับคลิปนี้คุณได้แล้ว
ได้แล้ว
แต่ว่าวันนี้อย่าเพิ่งกดออกเพราะเราจะไปดูการประมูลกันต่อนะครับว่าเขาประมูลกันยังไงในที่นี่วันหลังจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาดูเองดูคลิปนี้เอาก็ได้ และนี่คือโซนมอเตอร์ไซค์นะครับทุกคนฮะที่เห็นอยู่ตรงนี้คือบิ๊กไบค์มอเตอร์ไซค์ไม่ได้มีเพียงแค่ตรงนี้อย่างเดียวนะครับทุกคนดูข้างหลัง ขอฟังเสียงนะครับ ทุกคนสามารถมาลองบิดฟังเสียงเครื่องก็ได้นะครับถ้าเสียงเครื่องคันไหนหวานถูกใจหรือดุดันถูกใจคุณก็แค่เดินมาตรงนี้แล้วบอกว่ากูจะเอาคันนี้
แต่ต้องเตรียมเงินมาด้วยนะ
ใช่เตรียมเงินไว้ด้วยนะครับเพราะคุณต้องบิดสู้คนอื่นเขา
รถบิ๊กไบค์กับรถมอเตอร์ไซค์เล็กครับวางเงินมัดจำแค่ 5,000 บาท แล้วเงิน 5,000 บาทนี้เราจะคืนให้ลูกค้านะครับไม่ว่าประมูลได้หรือไม่ได้ วันต่อวัน
ราคาคันนี้เริ่มต้นที่ 28,000 นะครับราคาก็จะขึ้นข้างบนแล้วเขาก็จะเริ่มบิดกัน
ที่3กันต่อเลยค่ะคุณลูกค้าฮอนด้าเวฟ 125i คันนี้นะคะรถปี2.22ค่ะมากดได้เลยค่ะที่ประมาณ9 ล้าน
การประมูลนะครับต่อคันนะครับจบเพียงแค่1นาทีนะฮะพี่ก็ต้องพูดไวขนาดนี้แหละคนที่เป็นแฟนพี่เขาอาจจะต้องรับได้เรื่องนี้นิดนึงนะฮะเพราะว่าเวลาคุณถูกด่าคุณอาจจะต้องฟังให้ทัน
ที่นี่ก็มีรถให้ทุกสภาพเลยนะครับ สภาพดีจนกระทั่ง แบบนี้ครับผมว่ามันมีล้อมันก็น่าจะวิ่งได้อยู่
สนใจเข้าลงทะเบียนนะครับด้านหลังผมเลยครับจุดเคาน์เตอร์ลงทะเบียนนะครับสำหรับลูกค้าใหม่ที่เข้ามานะครับวางเงินมัดจำครับ 20,000 บาทสำหรับการประมูลรถยนต์และ 5,000 บาทสำหรับการประมูลรถจักรยานยนต์โดยเงินมัดจำนี้เราจะใช้วิธีการโอนผ่าน banking ธนาคารนะครับไม่ต้องกดเงินสดมาแล้วก็โอนคืนให้ลูกค้าวันต่อวันสำหรับลูกค้าที่ประมูลได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่
ต้องลงครั้งต่อครั้งหรือเปล่า
ครั้งต่อครั้งครับได้ครับเพราะว่าเราจะคืนเงินให้ครั้งต่อครั้งเหมือนกัน
เราจะเริ่มประมูลรถเอารถเข้ามาแล้วก็คันต่อไปรอจอดไว้แล้วทุกคนนะจะเริ่มบิดราคาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับราคาขึ้นค่อนข้างจะไวมากๆนะทุกคนนะ คันนี้เริ่ม 480,000 นะทุกคนนะผมเดาว่าจบ 560,000 ขึ้นไวมากๆนะทุกคนนะ560,000 ก็ใกล้เคียงกับที่ผมเดาไว้นิดนึงนะฮะทุกคนนะอาจจะแบบไม่ได้6เป๊ะๆเป็น68ก็เกือบ7เอาง่ายผมไปเล่นในเว็บมาแล้วผมไปเห็นว่าสหการประมูลเนี่ยไม่ได้มีแค่รถจริงหรือเปล่าครับ
เราก็มีอสังหาริมทรัพย์นะครับผมแต่ว่าหลักๆของเราก็คือเรื่องของรถยนต์รถจักรยานยนต์อสังหาริมทรัพย์
ผมผ่อนแล้วมั้ง
โอเคถ้าเรื่องผ่อนถ้าเป็นรถยนต์เรามีนะครับไฟแนนซ์ให้2ไฟแนนซ์ก็คือกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ทนะครับผมแล้วก็ตะวันออกลิสซิ่งลูกค้าสามารถเข้าไป search ในเว็บไซต์สหการประมูลแล้วก็สแกน QR Code จะได้รับวงเงินอนุมัตินะครับภายใน3นาทีเท่านั้นนะครับแล้วก็นำวงเงินนั้นมาประมูลรถกับเราได้
ทำไมคนถึงต้องมาประมูลที่นี่ครับ
โอเคสหการประมูลของเรานะครับเป็นบริษัทประมูลแห่งแรกของประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยและมีรถเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับผมด้วยราคาด้วยตัวเลือกของตัวรถถือว่าเยอะถ้ามาดูกันในลานวันนี้คนเข้ามาเยอะมาก
ใช่ครับ
นะครับผมนี่คือความไว้ใจราคาก็ยุติธรรมและที่สำคัญที่สุดเลยคือเราพร้อมให้บริการทุกท่านด้วยความเต็มใจครับ
อันนี้คือเราอยู่ลาน EV พอดี
ลาน EV
ผมอยากรู้ว่ามีรถ EV มาเยอะไหมแล้วมีแบบอย่างเทสลาอะไรอย่างงี้มามั่งไหม
ใช่พูดถึงตลาดรถมือสองที่เป็นรถไฟฟ้าเนี่ยยังไม่ค่อยเห็นนะ
อยาก
เลยอยากรู้
ที่เรามีแป้นชาร์จ EV เนี่ยเราเคยมีรถ EV เข้ามาแต่ช่วงนี้ไม่มีละช่วงนี้ไม่มี
เขาผ่อน
ยังไม่มีใช่ช่วงนี้ผ่อนดี
ยอมปล่อยเลยนะ
ใช่
ความน่าเชื่อถือของที่นี่มีมากมาย ขนาดไหนครับ เพราะว่าได้ยินว่าที่นี่เขาจดเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ด้วยมีความน่าเชื่อถือไหมที่นี่
ครับ
มีความน่าเชื่อถือไหมที่นี่
แน่นอนครับ <laughs> แน่นอนแน่นอนยุติธรรมโปร่งใสนี่คือแกนหลักของเราเลยนะครับบริษัทประมูลแห่งเดียวที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับเพราะฉะนั้นความไว้วางใจมีแน่นอนครับแล้วก็เชื่อมั่นสหการประมูลมาประมูลกันเยอะๆนะครับท่านใดที่มาแล้วไม่รู้ว่าจะประมูลยังไหนเริ่มต้นยังไงมาหาผมได้นะครับผมแนะนำได้และที่สำคัญครับราคาถูกใจแน่นอนครับ
แปลก
เดี๋ยวผมขอขอบคุณมากครับพี่ครับวันนี้ครับที่พาเดินทัวร์นะฮะอิ่มเอมไหมที่ได้เดินดูรถอิ่มเอมไหม
ครับขอบคุณครับ
เอ็มไหมที่ได้จับดูคาตี้
มัน
ความฝันวัยเด็กเลยเนี่ยมาดูเขาอันนี้ก็ได้
เออคนพูดประมูล
เขาคัดคนมาแล้ว
เราสวยด้วย
ใช่ยืนถ่ายอย่างเงี้ย
กูไปยืนยิ้มกับสองคนอ่ะเขาไม่ขำมันกับพวกกูเลย
เออ
อย่าลืมไปกดติดตามเพจสหการประมูลไว้นะทุกคนนะที่ Facebook แล้วก็อย่าลืมไปเข้ามาในเว็บผมจะทิ้งข้อมูลทุกอย่างไว้ให้ใต้นี้นะครับหรือไม่ก็ถ้าคุณแบบว่าเอ้ยพี่มันมาเป็นลิงก์ผมกดไม่ได้อยู่ในคอมเมนต์นะครับทุกคนนะกดเข้าไปได้เลยนะครับเจอกันบ๊ายบายจ้า